ดนตรีอ่ะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอกเขามีไอ้บอยหญิงตั้งหากเว้ยเราไปตั้งวูลนิธิกันเถอะอย่าเลยดีกว่ามั้งมึงมาเล่นแบรกนะเป็ดหญิงชอบเยอะนะเว้ยลองดูน้องตัวนี้เสียงดีมากปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะซ้ายมั้งงั้นกูเหยียบเท้าขวาเขาเสียงหนัมึงเห็นนี่คนที่เลี้ยงบ้าอย่างนั้นปะอ้นั่นแหละ มือกองวงเราโคมดูบ้าบินแบบนี้แล้วเป็นมือกองที่จากนี้ไปอะวงของพวกเราต้องเกิดใหม่พวกเราจะทำดนตรีให้มันศักดี์ชีทธิว์ีว่าประสบความสำเร็จเราจะปล่อยให้แฟนของเราผิดหวังไม่ได้ว่ะไอผู้เมืองรู้ยังมีเด็กแบม่มใหม่อ่ะอยู่ห้องสองเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึง้ง ว่มันมากไปหน่อยอะตอนนี้วงกูม,มีมือกีต้าร์ระดับเทพละที่มึงลากเขาเข้ามาด้วยถามเอินสักคำยังวะเอาดิโจทย์เขาบอกว่าทุกวงเล่นเพลงที่แต่งเองเพลงหนึ่งวะต้องเป็นเพลงรักที่ห้ามมีคำว่ารักแล้วมันจะเป็นเพลงรัก็ด้ไงวะไม่ยากหรอกก็แค่แต่งจากความรู้สึกของตัวเองอะ รู้สึกยังไงเหรอรู้สึกชอบใครสักคนอะแล้วถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่าอะไรน่ารักกูชอบเอิร์นว่ะพอดูคอนเสิร์ตเสร็จอะมึงแยกตัวไปเลยนะทำไมวะกูาสารภาพรักกับเอิร์นว่ะ